สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชิม อาหารชื่อว่าร้าน Friend Zone นะคะ ตัวนี้เขาเป็นน้ำยาปลาช่อนค่ะ ก็คือกลิ่นนี่หอมเตะจมูกมากๆเลยนะคะ ปลาช่อนก็คือเป็นปลาเนื้อปลาแท้ๆเลยค่ะ ไม่มีผสมเนาะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากค่ะ ถ้าใครที่ชอบทานน้ำยาปลานะคะ ปลาช่อนที่เนี่ยเขาอร่อยจริงๆค่ะ ต้องลองมาทานนะคะ ผักก็ให้เยอะ ผักสดมากเหมือนกันค่ะ
Lamb
ที่ร้านเนี่ยเขา ทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ อย่างเนียนสั่งอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นราดหน้าฮ่องกงค่ะ คือไม่ได้กินมานานมากแล้วเนาะ ร้านนี้เขาทำหอมมากค่ะ หอมน้ำมันงาสุดๆเลยค่ะ วัตถุดิบก็เป็นของดีนะคะ ผักก็ให้เยอะจริงๆค่ะ ดูจากขนาดจานแล้วเนาะ เราก็สั่งเป็นสเต็กค่ะ ตัวนี้จะเป็น pork chop นะคะ ก็เนี่ยสั่งเป็น pork chop ขอไม่มีมันเลยเนาะ แล้วก็ เน้นผักเนี่ยค่ะ ก็คือ ซอส พริกไทยดำที่ราดก็คืออร่อยมากๆค่ะ ถ้าใครผ่านมา ทางด้านโซนนี้นะคะ แวะมาที่ร้านนี้ได้เนาะ อาหารเขาก็อร่อยค่ะ หรือจะมานั่งฟังโฟล์กซองดนตรีสดก็ได้ค่ะ เจ้าของร้านเขาร้องเองเล่นเองเลยนะคะ ที่ร้านนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ เมนูก็ราคาไม่แพงนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ กลางวันก็จะเป็นร้านกาแฟค่ะ ส่วนตอนเย็นก็ใครที่จะอยากนั่งชิล นั่งกินเบียร์ก็แนะนำได้เลยนะคะ ที่ร้านตรงนี้เนาะ ชื่อว่าร้าน Friend Zone ค่ะ แถวแถวถนนเส้นอ้อมเมืองนะคะ บ๊ายบาย